สวัสดีครับ บ้านธารรักษ์ วังอ้ายโพธิ์ ตื่นเช้ามามื้อนี้ ก่อนที่สิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน มาอัปเดตความเป็นไปเป็นมา สุขภาพร่างกายของสมาชิกใน ส.สุวรักษ์ควายไทย บ้านไทรงาม มาเบิ่งกันว่ามีความเปลี่ยนแปลงจั่งใดแน่ ที่เห็นอยู่นี่คือแม่สายธาร สาวท้องยาก เนื่องจากว่ารักษาซีสต์มา ลูกสาวแรกอายุ 3 ปี แต่สายธารยังบ่ทันมีการตั้งท้อง นี่ก็คือปัญหาหนึ่งของพี่น้องเกษตรกรที่ต้องการพัฒนา แต่ว่าการผสมเทียมบ่ตอบโจทย์เนาะ และในส่วนของทางฟาร์มเองก็บ่ได้มีการจัดการอย่างอื่น ยังใช้ความพยายามอยู่ แม่สายธารสูง 146 47 ครับ ตอนนี้สถานะรักษาซีสต์เรียบร้อย ผสมช้างอุดร ผ่านรอบหนึ่ง อาการนิ่ง ก็สังเกตเบิ่งเนาะ ว่ามีความเปลี่ยนแปลงอีหยังแน่ สรีระเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี อวัยวะเพศเล็กลงเนาะ ลักษณะนม ลักษณะผิวพรรณดีขึ้นนะ บ่มีอาการกลับสัด บ่มีน้ำเมือกนะ ก็ลองสังเกตกันต่อไปนะ อันนี้ก็เข้ารอบ ผ่านรอบได้รอบกว่าๆ แล้วเนาะ มาเบิ่งกันว่าต่อไปสิตอบโจทย์จั่งใด ก็รอผ่านสองรอบ สิให้หมอมาตรวจ ในส่วนตัวนี้สิเป็นสาวท้องแก่นะ ลำยอง ท้องช้างอุดรได้ 10 เดือน สิครบ 11 เดือนวันที่ 29 มิถุนายนนี้นะ ก็ในส่วนสุขภาพร่างกายก็ถือว่าบ่ขี้ร้ายนะ เบิ่งในส่วนการเตรียมความพร้อมนะ สภาพร่างกายใกล้ละนะ หางตก กกหางตกแล้ว อวัยวะเพศเริ่มเหี่ยวลง ลักษณะนมนะ มีน้ำนมเต็มเต้านะ ควายแม่นี่เพิ่งเอาเข้ามาปีเดียว เป็นควายที่เคยมีลูกมาแล้วตัวหนึ่ง ความสูงบ่หลาย 135 เซน ก็มาติดตามกันเบิ่งว่าช้างอุดรกับแม่บ้านๆ ที่หลายคนบอกว่าเป็นจอมให้ลูกมหัศจรรย์ ก็มาลุ้นกันเนาะ สิ้นเดือนนี้น่าสิฮู้ผลกับแม่ลำยองท้องช้างอุดร เช้านี้เป็น ใบตองเนาะ สถานะตอนนี้ก็คือท้องทายาทเป็นเพชรอุบลนะครับ สถานะท้องลูกชายของเพชรอุบล ศักดิ์ในท้องก็คือเป็นหลานของพ่อเพชรอุบลนะ ตอนนี้ก็เข้า 7 เดือนนะ ก็มารอลุ้นกันยาวๆ ว่าแม่นี่สิให้ลูกจั่งใดเนาะ เพราะว่าสาวนี่ให้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวเนาะ ลักษณะลูกก็พอเบิ่งพอมาพอไปนะ ผิวพรรณดีครับแม่นี่นะ สาวใบตอง ท้อง ทายาทของช้าง ทายาทของเพชรอุบลนะ ผิวพรรณมาดี ลักษณะผิวพรรณร่างกาย ความสมบูรณ์ก็พอได้นะครับ สำหรับแม่ใบตอง แม่ข้าวสวยนะครับ แม่ลูกสาม ลูกแรกลูกสาว ลูกสองลูกชาย ลูกสามลูกชายนะ ลูกแรกเป็นพญาหงส์ ลูกสองเป็นเงินอุทัย ลูกสามเป็นเบิ่มพันล้าน แต่ว่าแม่นี่ค่อนข้างสิจ่ายลูกเลือกเนาะ บางตัวก็ออกมางาม บางตัวก็ออกมาการเติบโตบ่ต่างกันเนาะ แม่นี่สถานะท้องมังกรฟ้า ท้องมังกรฟ้า 7 เดือนคือกันนะ กำหนดคลอดก็ใกล้แล้วนะ สุขภาพร่างกายบ่สมบูรณ์ ช่วงนี้เพิ่งถ่ายพยาธิมานะ อันนี้ก็ความสูง 142 โตแม่ข้าวสวยเองเป็นลูกของปานสุรินทร์เนาะ อายุก็เติบหนึ่งแล้วล่ะ แม่นี่ แม่ข้าวหอมนะครับ เป็นลูกสาวแรกของแม่ข้าวสวยนะ ทายาทของพญาหงส์นะ ความสูงก็เริ่มดีดมา แม่นี่มีความผิดพลาดนิดนึงในตอนที่การผสม เนื่องจากว่าทางฟาร์มผสมตอนอายุ 2 ปีครึ่งเนาะ ร่างกายช่วงนั้นบ่สมบูรณ์ แต่ว่าเห็นอาการเป็นสัดหลายรอบก็เลยผสม ลูกออกมาก็เลยบ่ค่อยดีดปานใดเนาะ แต่ว่าก็มาใหญ่ภายนอกเนาะ เติบโตภายนอกจากการกินหญ้ากินนมนะ ตอนนี้สถานะก็คือผสมช้างอุดรผ่านสองรอบเนาะ ก็รอให้หมอมาตรวจเบิ่งว่าลูกสองสิเป็นจั่งใดนะครับ สำหรับแม่ข้าวหอมเนาะ ลูกสาวของพญาหงส์ที่ยังเหลืออยู่ในฟาร์ม แม่นี่เป็น แม่ที่ให้ลูกมหัศจรรย์เนาะ ลูกตัวที่สี่เป็นตัวแม่หมดนะ ลูกของแม่เขาแม่น้ำค้างนะแม่นี่แม่น้ำค้าง ลูกสี่ตัวเป็นตัวแม่หมดเลย ลูกทุกตัวนะทางฟาร์มยังเก็บไว้บ่ได้จ่ายแจกออกไปไสเนื่องจากว่าเป็นแม่ที่ค่อนข้างสิมีความหวังนะลูกสุดท้องตัวนี้ก็คือลูกของหงขาวนะครับ อายุครบ นะครับ2 เดือนเต็ม นะ9 มิถุนาครบ2 เดือนเต็มพอดีเลย นะความสูงตอนนี้ครับ น่าสิเกือบ90ละนะ90 เซนละ นะความสูงค่อนข้างมาดีนะครับนะเป็นลูกสาวของหงขาว ตอนนี้สถานะของแม่น้ำค้างก็คือปล่อยให้เลี้ยงลูกไปก่อน นะเพราะว่า สุขภาพร่างกาย เป็น แม่ที่ให้ลูกมาสี่ตัวแล้วนะก็เลยให้พักไปก่อนนะ อันแน่เล่นกล้องอันแน่ นะ น้องน้ำมนต์นะครับเป็นน้องน้ำมนต์เป็นเผือกเดียวของคอก นะเกิดจากการทดลองบรีดเบิ่งว่าเอ๊ะขันใส่ สายต่างใส่สีต่างมันสิออกมาเป็นอย่างไรก็ตามที่คิดเลยนะครับ แม่นี่เป็นจอมให้ลูกมหัศจรรย์ นะแล้วก็ให้ลูกบ่มีผิดหวังจักรอบ เนาะใส่พอใดก็ออกมางามใส่ตัวใดก็ออกมาดี นะ ก็นี่แหละเป็นอีก แบบหนึ่งเป็นอีกวิธีหนึ่งในการเลือกแม่พันธุ์สำหรับพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ ซื้อควายแม่พันธุ์นะเบิ่งลักษณะอ่างๆบ่ต้องสูงหลายปานใดแม่นี่สูง139เนาะ39 40แต่ว่าการจ่ายลูกนี่ยอมรับว่าคุ้มค่าอีหลี ตัวที่4ก็ยังเป็นตัวแม่เนาะเดี๋ยวอีกจัก2 เดือนให้พักท้องจัก2 เดือนนะครับ ให้น้องน้ำมนต์ได้อายุจัก4 เดือนก็สิ ทำการผสมใหม่รอบนี้ว่าที่ใส่มังกรฟ้า นะ ลองเบิ่งว่าเพิ่นสิออกมาจังใด อยากรู้คือกันว่าตัวที่ห้าสิเป็นตัวแม่อีกบ่นะนี่คือเรื่องเล่าวดีๆของบ้านธารรักษ์นะครับกับการอัปเดตฟาร์มส.สุวรักษ์ควายไทย บ้านไทรงามอำเภอกาบเชิง นะติดตามกันได้ว่า วิธีการสำหรับพี่น้องเกษตรกรเนื่องจากว่าทางฟาร์มเองเริ่มจากการเลี้ยงควายบ้านๆแล้วก็พัฒนาด้วยทุนทรัพย์ที่บ่หลายก็เลยใส่วิธีการพัฒนาเอาค่อยๆเฮ็ดค่อยๆเดิน ไปเรื่อยๆเนาะอันนี้ก็เข้าปีที่4แล้วทุกอย่างก็เริ่มตอบโจทย์มา ฝากไว้นำกันแล้วกันครับผม พี่น้องเกษตรกร ทุกอย่างมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นเฮาเฮ็ดจั่งใดสิบ่เสี่ยง ก็คือค่อยๆ พัฒนาไป คำว่าพัฒนารับรองได้ แค่ใช้เวลา บ่มีคำว่าขาดทุน มื้อนี้รักษาสุขภาพกันทั่วหน้า ฝนตกมาแล้ว เตรียมลงไฮ่ลงนานะ ขอให้ผลผลิตปีนี้ได้หลายๆ สิได้ใช้หนี้ใช้สิน อ่ะ สวัสดีครับ